สองร้อย <chuckles>
แล้วแต่คลอง
แสนหนึ่ง
แล้วแต่คลอง
สิบนี่ก็เน่าแล้ว เพราะออกซิเจนในน้ำเนี่ยมันมีความสูงสุดได้ประมาณเจ็ดหรือแปด
ค่ะ
ถ้ามันมากกว่าเจ็ดหรือแปด บี โอ ดี มากกว่าเจ็ดแปดออกซิเจนก็เหลือศูนย์แล้ว
ค่ะ
เพราะ บี โอ ดี แปลว่าอะไรแปลว่าความต้องการออกซิเจน
ค่ะ
แต่ออกซิเจนในธรรมชาติมันมีได้แค่เจ็ดได้แค่แปดคุณมี บี โอ ดี อยู่สิบมันก็ดึงไปหมดมันก็เหลือศูนย์ติดลบด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในน้ำเน่าในกทมเนี่ยประมาณสิบ ยี่สิบก็ไม่เกินอาจจะขึ้นไปสี่ สี่สิบน้ำขวดนี้ที่ผมยกตัวอย่างนะดำปึ๊ดเลย พี เอช สาม พี เอช สอง มี บี โอ ดี แสนหนึ่งคุณกินไหม
ไม่กินค่ะ
ไม่
นั่นคือน้ำดำที่คุณกินอยู่ทุกวัน
น้ำดำ แบบ อืม
อืม
น้ำสีก็เช่นเดียวกันที่คุณกินอยู่ทุกวันจะสีเหลืองสีเขียวสีแดงก็เหมือนกันนี่แหละทำไมคุณกิน
เพราะไม่ทราบไม่รู้
เพราะไม่ทราบแล้วเพราะมันมันไม่ใช่ของเสีย
ค่ะ
ค่ะ
แต่คุณเอาไอ้น้ำไอ้ขวดที่ผมว่าเนี่ยหรือน้ำใสก็ตามแต่น้ำใสไม่มีสีแต่มันก็ บี โอ ดี แสนหนึ่งนะ พี เอช เป็นกรดเหมือนกันนะคุณเทพวกนี้ลงไปในน้ำน้ำเน่าไหม
ค่ะ เน่าค่ะ
เน่าเพราะมันคืออะไรเพราะมันคือน้ำตาลเพราะมันคืออะไรเพราะมันคือสารที่ทำให้เน่าเข้าใจยังว่าเวลาคุณมองของเนี่ยว่ามันใสเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าน้ำนั้นสะอาดนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ามีคนบอกว่า ไอ อี เอ็ม เนี่ยมันทำจากน้ำตาลจริงแต่ทิ้งลงไปมันไม่ใช่มันไม่ใช่น้ำตาลละ
ค่ะ
อันนี้ถูกเพราะในการหมักเนี่ยมันหมักเปลี่ยนรูปจากน้ำตาลไปกลายเป็น
กรดแลคติก
กรด แลคติกภาษาวิทยาศาสตร์เรียกกรดแลคติกกรดแลคติกเนี่ยมันก็ยังเป็นสารอินทรีย์ยังเป็น บี โอ ดี อยู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับคุณหมักตัวข้าวให้กลายเป็นเบียร์ข้าวนี่คุณทิ้งลงไปน้ำน้ำเน่าไหมข้าวทิ้งไปในน้ำน้ำเน่าไหม
ช่วงแรกยังไม่เน่า น่าจะไม่เน่าสักพัก
แต่สักพักมันก็ต้องเน่าถูกไหมเพราะมันเป็นสาร
ค่ะ
เน่า
อินทรีย์ใช่ไหมคุณเอาเบียร์ทิ้งลงไปในน้ำน้ำเน่าไหม
ใช่ค่ะ
เน่า
เน่าก็เหมือนกันข้าวเป็นเบียร์มันก็ยังทำให้เน่าอยู่เช่นเดียวกันไอ้นี่เหมือนกัน
เน่าค่ะ
อี เอ็ม เนี่ยคุณเปลี่ยนน้ำตาลไปเป็นกรดแลคติกเขาบอกว่ามันเปลี่ยนแล้วมันไม่เน่ามันก็คือสารอินทรีย์อยู่ดี
ค่ะ
ถ้าคุณวัดไอ้ตัวไอ้ตัวน้ำตาลเป็น บี โอ ดี นะคุณวัดไอ้ตัว lactic acid กรดแลคติกนี่นะมันก็จะเป็น บี โอ ดี อยู่ดี
ค่ะ
เมื่อคุณทิ้งลงน้ำ บี โอ ดี แปลว่าความต้องการออกซิเจนทิ้งลงน้ำมันก็ไปใช้ออกซิเจน
ค่ะ
ค่ะ
ในน้ำมันก็ต้องเน่าคุณกำลังเอาของที่มันจะทำให้น้ำเน่าทิ้งลงไปในน้ำในน้ำแล้วบอกให้ทำให้น้ำมันไม่หายเน่าเอ้ยทำให้น้ำมันหายเน่าไม่เข้าใจอ่ะเอาของที่ทำให้เน่าทิ้งลงไปในน้ำเน่าบอกทำให้หายเน่าไม่เข้าใจ
ค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไงไม่เข้าใจ
ก็มีคนเขาบอกว่าเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ เงี้ยค่ะ
ก็นี่ไงถึงบอกไงว่าจุลินทรีย์มีประโยชน์เนี่ยมันลงไปในสิ่งแวดล้อมซึ่งมันอยู่ไม่ได้มันก็อยู่ไม่ได้นะแล้วจุลินทรีย์พระเอกถ้ามีอยู่ยี่สิบตัวกับจุลินทรีย์ร้ายมีแปดร้อยตัวพันตัวมันสู้กันได้ยังไง
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
แล้วจุลินทรีย์ที่ว่าเนี่ย ที่เขาอ้างว่ามีประโยชน์เนี่ยค่ะ มีประกอบไปด้วยจุลินทรีย์ประเภทไหนบ้างเหรอคะอาจารย์
เอ่อที่เราพบนะมันมีอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มที่ทำกรดที่ว่านี่แหละกรดเปรี้ยวๆอ่ะเวลาคุณหมักเบียร์หมักข้าวหมากนี่แหละที่คุณกินข้าวหมากเคยกินข้าวหมากไหมเปรี้ยวๆไม่เคย
ค่ะ เคย ไม่เคย
ไม่เคยเด็กๆสมัยนี้ไม่เคยข้าวหมากคือใส่ใบตองเปรี้ยวๆก็คือการหมักจากข้าวกลายเป็นกรดแลคติกหรือกรดอะไรทำนองเนี้ยมันจะเปรี้ยวๆเรื่องปกติทางวิทยาศาสตร์ แบคทีเรียตัวอะไรเราก็รู้ กับตัวที่สองคือพวกเชื้อรานะเชื้อราเชื้อรานี่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารด้วยไม่ใช่เรื่องปกติผิดปกติเราก็รู้ตัวเชื้อราคืออะไรเป็นยังไงกับอีกตัวคือตัวแบคทีเรียที่เป็นสีม่วงๆแล้วพวกนี้พอรู้อยู่ ถามว่ามันเป็นจุลินทรีย์ที่มันเป็น วิชมาราและเป็น พันธุ์พิเศษหรือเปล่า ไม่มีนะครับ เป็นพันธุ์ที่ใครก็รู้จัก ไปถามนักจุลชีววิทยา ไมโครไบโอโลยีมหาลัยไหนก็ได้ว่ารู้จักพวกนี้ไหมถ้าใครไม่รู้จักนะครับคนนั้นก็คงไม่ควรจะได้ ผ่านจากมหาลัยนั้นไป
อืม
มันเป็นตัวจุลินทรีย์พื้นฐานมากที่เรารู้จักกันหมดทุกตัว แล้วมันจะดีได้ยังไง ถ้ามันดีจริงทำไมไม่บอกสูตรมา พิสูจน์กันให้เห็นกันเห็นกันจัดๆไม่มีการบอก ทุกคนก็ทำกันไปปั้นกันไปเทกันไปสนุกกันไปแล้วก็เชื่อกันไปฟังกันมา ผมได้ฟังมาเป็นสิบปีนะผมไม่พูดมาตลอดนะเพราะอยากว่าเห็นว่าคนตั้งใจดีอยากจะทำงานแต่ตอนนี้มันเกินเลยแล้ว มันกลายเป็นวาระแห่งชาติ กองทัพมาทำกันเป็นหลายหลายพันล้านลูกเครื่องบินโปรย นายกรัฐมนตรีไปหย่อนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติแห่งสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นกระทรวงวิชาการดูแลประเทศเรื่องสิ่งแวดล้อมยังไปทำเรื่องแบบนี้ แล้วประเทศจะไปไหน ประเทศจะไปไหนผมก็ถามหน่อย พูดไปแล้วนะก็ ยิ่ง บิ้วอารมณ์ขึ้นนะนะ
ค่ะ
แต่มัน มันมีความรู้สึกหมดหวังกับประเทศอ่ะ วิชาการไปไหนหมด นักวิชาการไปไหนหมด ขอชวนนะครับ ลง Facebook ลงอะไรเข้ามามันคงต้องถล่มกันน่าดู ช่วยกัน มาโต้แย้งในเชิงวิทยาศาสตร์ในเชิงความเป็นจริงว่าอะไรมันคืออะไร อ่ะ จะคุยเรื่องประสบการณ์ต่างประเทศไหม
อยากทราบค่ะอาจารย์
ค่ะ
เอานะ พูดไปแล้วว่าสึนามิญี่ปุ่นไม่ได้ใช้
ค่ะ
อเมริกาตอนมีไต้ฝุ่นถล่มเข้ามาไม่ได้ใช้ กระทรวงสิ่งแวดล้อม ญี่ปุ่น ไม่แนะนำให้ใช้ ในการบำบัดน้ำเสีย ไม่แนะนำให้ใช้ฟังชัดๆนะ
ค่ะ
ในมาเลที่ปีนัง เทศบาลปีนังเอาไปใช้ ของจริงเลย สรุปออกมาว่า ไม่ work ที่เทศบาลแห่งหนึ่งในนิวซีแลนด์เอาไปใช้วิเคราะห์ไปเชิงวิทยาศาสตร์เลยออกมาปรากฏว่าไม่ได้ต่างกันเลยกับระบบน้ำเสียที่มีอยู่เดิมแล้วเอานี้เติมลงไปในระบบน้ำเสีย ในระบบน้ำเสียมีจุลินทรีย์ไหม
มีค่ะ
มีค่ะ
มีเพราะเราเพาะเชื้อจุลินทรีย์มาเพื่อจะบำบัดน้ำเสีย
ใช่
เอานี่เติมลงไปก็คือเติมจุลินทรีย์เข้าไป
ค่ะ
ก็มันมีอยู่แล้วเติมไปทำไมมันก็เลยไม่มีผลต่าง
อืม
มันไม่ได้ทำให้ดีขึ้น ที่ เนเธอร์แลนด์ มีคนก็ส่ง article มาให้ผมบทความมาให้ผม กระทรวง การขนส่ง การ โยธาและการจัดการน้ำ ของเนเธอร์แลนด์ กระทรวงชื่อเขายาวๆเขาไปวิเคราะห์
ค่ะ
อี เอ็ม ball เขาพบว่า มันมีประหลอดด้วย
อืม
อืม
แต่แน่นอนทำที่นี่กับทำที่โน่นอาจจะคนละตัวนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เขามีประหลอดด้วยเมื่อมีประหลอด ในสหภาพยุโรปไม่ยอมให้ทิ้งลงแหล่งน้ำเป็นอันขาด
ค่ะ
เพราะประหลอดมันอันตรายร้ายแรง
ค่ะ
นอกจากนี้ใน อี เอ็ม ball เวลาคุณใช้เนี่ยมันต้องคุณต้องเติมคุณต้องใส่ต้องเข้าไปคลุกกับมันมีดินมีอะไรเนี่ย ก็มี report อีกอันหนึ่งบอกมันมีทั้งอลูมิเนียมมีแคดเมียม เอ่อมีประหลอดเอ้ไม่ใช่โทษมีอลูมิเนียมมีแคดเมียมมีมีตะกั่ว คุณกำลังสารพิษที่เป็นโลหะหนักซึ่งเราทุกคนก็กลัว ว่า
ใช่ค่ะ
ต้องไม่ให้มีแต่คุณกลับทิ้งมันลงไปใหม่เนี่ย แล้วบอกทำให้น้ำมันดีขึ้น ตอบผมซิมันดีขึ้นได้อย่างไร
อืม
ตอบผมซิมันดีขึ้นได้อย่างไร นั่นเป็นเรื่องของเมืองเมืองนอก เอาในเมืองไทย อย่าบอกเมืองนอกไม่เหมือนเราอุณหภูมิไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บรรยากาศไม่เหมือนกัน จุลินทรีย์มันคนละตัว กรมควบคุมมลพิษ อยู่ซอยอารีถนนพหลโยธิน
ค่ะ
มีสระน้ำอยู่อันหนึ่งเป็นบึงอ่ะ เอาไว้สำหรับเป็นแก้มลิงในการที่จะเก็บน้ำท่วม ช่วงที่น้ำไม่ท่วมก็มีน้ำ ก็ทุกคนก็ปล่อยน้ำเสียลงไปตรงนั้นแหละมันดำปื้อเลย เมื่อสักผมเข้าใจถ้าใจผิดสามหรือสี่ปีที่แล้ว เอา อี เอ็ม ไปใส่
อืม
ใส่เสร็จแล้วมันก็ไม่ work ก็ที่บอกว่าถ้าโดสไม่พอความเข้มข้นไม่พอไม่พอใช่ไหม
ค่ะ
ทฤษฎีเขาต้องใส่ให้พอพอใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีก ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งหลังจากหลังจากวันหนึ่งอ่ะไปหลายๆวันเนี่ยโทรศัพท์มาที่กรมแบบสายไหมเลยก็คือว่า ทำอะไรอยู่มันถึงเหม็นไปทั้งหมู่บ้าน
อืม
เพราะคุณเอาสารอินทรีย์ที่ทำให้เน่าทิ้งลงไปเมื่อสักพักหนึ่งมันก็จะต้องย่อยมันต้องดึงออกซิเจนออกมันก็ยิ่งทำให้เน่า ชัดเจนว่า มันทำงานไม่ได้ ถามว่าคนในกรมควบคุมมลพิษรู้เรื่องนี้ไหม รู้ ทำไมไม่พูด ถ้าผมอยากจะต่อว่าผมจะต่อว่าว่าทำไมพูดนะ แต่ในความต่อว่านั้นก็เห็นใจว่านักการเมืองมันคุมหัวอยู่ นายซึ่งมันอยู่ตรงนั้นก็ถูกคุมหัวอยู่ พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ปัญหาน้ำท่วมที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ทุกคนรู้ว่าเพราะการจัดการน้ำไม่ดี การจัดการน้ำการระบายน้ำทำด้วยอะไร ทำด้วยนักรัฐศาสตร์ได้ไหม นักกฎหมายได้ไหมนักบัญชีได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ มันต้องเป็นความรู้เฉพาะเรื่องทางเทคโนโลยีกับวิศวกรรมถึงรู้ต้องทำอย่างไร เพราะไม่ใช้มันถึงท่วมแบบนี้
ค่ะ
เรื่องนี้เช่นเดียวกัน ถ้ากระทรวงซึ่งเป็นกระทรวงทางวิชาการทางด้านสิ่งแวดล้อมยังทำแบบนี้ ไปไหนไม่ได้ ลำบากใจนะครับลำบากใจ ต่อไป ในเมืองไทยเหมือนกัน ที่คลองแสนแสบ
ค่ะ
มีคนอยู่สองกลุ่มมาทิ้ง อี เอ็ม บอลลงไปในคลองแสนแสบ สองที่เลยนะ
ค่ะ
ไม่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
พอน้ำมันเลิกท่วมลองกลับไปดูที่ว่าคลองแสนแสบนั้นมัน หายเหม็นหายเน่าไหม ไม่หายหรอก มันชี้ให้เห็นอยู่ว่ามัน มันไม่เป็นจริงอย่างที่กล่าวอ้าง อ่ะไล่ไป
ค่ะแล้วเอ่อถ้าสมมุติว่าอยากจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าล่ะคะแบบว่าน้ำท่วมขังที่หน้าบ้านแล้วส่งกลิ่นเหม็นรบกวนรุนแรงอย่างเงี้ยล่ะค่ะอาจารย์จะมีแนวทางไหน
เมื่อกี้พูดไปแล้วน้ำท่วมอยู่หน้าบ้านทำให้มันหายไปได้ไหม
ไม่ได้
แล้วน้ำมันเหม็นมันเน่าทำไงกับมันก็ต้องอยู่กับมันเรามันเป็นภาวะที่ทำอะไรไม่ได้
ใช้
คือคือคนอยากจะมียาวิเศษตุ้มเลยปุ้งแล้วมันหาย อี เอ็ม บอลเนี่ยคือยาวิเศษทิ้งไปแล้วมันหายผมกล้าท้าว่าคุณทิ้งไปแล้วมันไม่หาย
อืมแล้วถ้าสมมุติเราใช้ปูนขาวได้ไหมคะฆ่าเชื้อโรค
อ่าถ้าปูนขาวนะมาพูดกันนี่วิทยาศาสตร์เลย ปูนขาวเมื่อทิ้งลงไปแล้วมันเพิ่ม พี เอช เพิ่มความเป็นด่าง
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ความเป็นด่างเนี่ยมันฆ่าเชื้อโรคนะ
ค่ะ
คณะวิศวะจุฬาก็เคยออกเป็นตัวคู่มืออะไรออกไปบอกว่าปูนขาวเนี่ยมันช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ไอ้ส้วมสำเร็จรูปของเราถุงดำเนี่ยใส่ลงไป
ค่ะ ค่ะ
ใส่ไปกี่ช้อนอะไรผมจำไม่ได้แล้วสองช้อนโต๊ะมั้งเพื่อฆ่าเชื้อโรคให้ปูนขาวนี่หนึ่งเพิ่ม พี เอช ฆ่าเชื้อโรคได้ สองในปูนขาวเนี่ยทุกคนรู้ว่าปูนขาวเนี่ยเป็นสารที่ทำให้ตกตะกอนได้ เราก็เติมปูนขาวคุณเหวี่ยงเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะไปละลายอยู่ในน้ำมันกลายเป็นสิ่งที่เรียกเป็น ภาษาชาวบ้านก็คือ มันเป็นปุยปุย ภาษาวิชาช่างเขาเรียกว่าฟล็อกนะ
ค่ะ
มันเป็นปุย ลองนึกภาพต้มยำกุ้ง กินต้มยำกุ้งนะ
ค่ะ
คุณตักเอาผักอะไรออกไปให้หมดเนี่ยในในไอ้ตรงที่เตาเลยนะที่มันมีตรงไฟอยู่ตรงกลางอ่ะ
ค่ะ
นะเขาเรียกเตาอะไรไม่รู้อะมันจะร้อนๆอยู่นะคุณหม้อไฟหม้อไฟคุณตักเอาผักผักอะไรออกให้หมดนะคุณจะเห็นมันเป็นปุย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 อยู่ใช่ไหม
หม้อไฟ
คือมันมันไม่ใช่น้ำใสมันจะเป็นปุยปุยปุยอยู่อ่ะ คุณดับไฟสิ พอดับไฟน้ำก็ไม่เดือดใช่ไหม ถ้าพักคุณจะลงไปนิ่งคุณจะเห็นน้ำข้างบนนั้นใสใช่ไหม
ค่ะ
นั่นคือปุยแหละ
อืม
งั้นการโยนปูนขาวลงไปเนี่ย <coughs> มันจะเกิดปุย แล้วมันจะไปจับไอ้พวกสารสกปรกทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีไม่ว่าจะเป็นกลิ่นไม่ว่าจะเป็น โลหะหนักด้วยซ้ำไป ตกตะกอนไปกับมันอันนี้ได้ แต่ ในกรณีน้ำท่วมซึ่งมันเป็น หลายตารางกิโลเมตรหลายหมื่นไร่อย่างนี้ทิ้งไปก็เปล่าประโยชน์
อืม
พอทิ้งตรงนี้ไปมันก็ลอยไปโน่นแล้วมันก็ปริมาณที่ทิ้งไปมันสู้กันไม่ได้หรอก แต่ปูนขาวดีกว่าแน่
ก็จะเป็นไปได้ไหมคะว่าสมมติเราโยน อี เอ็ม ball ลงไปเนี่ยอาจจะทำให้ บี โอ ดี ในแหล่งน้ำเพิ่มมากขึ้น
ก็แน่นอนสิก็บอกแล้วไงว่าทำจากน้ำตาลทำจากรำทำจากแกลบพวกนี้
ค่ะ
บี โอ ดี ทั้งนั้นนะ อ่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าทิ้งไปที่กรมควบคุมมลพิษแล้ว
ค่ะ
ต่อมาไปอีกประมาณทั้งเจ็ดวันโทรศัพท์สายไหม้เลยเพราะมันเหม็น
ค่ะ
ค่ะ แล้วเอ่อเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับข้องเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยา eutrophication ไหมคะอาจารย์
อ่ะ eutrophication ต้องพูดภาษาชาวบ้านก่อน
ค่ะ
ในน้ำที่เป็นน้ำขังนิ่งเนี่ยมันจะมีพวกสาหร่ายขึ้นสาหร่ายไม่ใช่สาหร่ายเป็นแบบสาหร่ายหางกระรอกนะสาหร่ายเล็กๆๆๆมองด้วยตาไม่เห็นแต่ว่าหรือเห็นบ้างก็ได้เนี่ยแต่มันจะเป็นภาพน้ำมันเขียวไปหมด
ค่ะ
ค่ะ
เขียวทั้งเขียวทั้งบ่อ สาหร่ายคืออะไร คือพืช
ค่ะ
พืชโตได้อะไรเพราะปุ๋ย ปุ๋ยคืออะไรไนโตรเจนกับฟอสฟอรัส ถ้ามีปุ๋ยเยอะไนโตรเจนฟอสฟอรัสเยอะ อาจีมก็เกิดขึ้นสาหร่ายมันก็เกิดขึ้น อุจจาระปัสสาวะมีไหมมี ในปัสสาวะเนี่ยไนโตรเจนเยอะอุจจาระเนี่ยฟอสฟอรัสเยอะเรากินผักเข้าไปถ่ายออกมาก็ถ่ายฟอสฟอรัสออกมาถ้าอยู่ในแหล่งน้ำปิดมันจะเกิดปัญหานี้ขึ้นซึ่งเราเรียกว่า eutrophication ที่คุณพูดเมื่อกี้นี้
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นแหล่งน้ำมันเขียวแล้วกันมีสาหร่ายเยอะ อี เอ็ม ball เนี่ยมีไหม
มี
มี
มีจุด
มีทั้งไนโตรเจนทั้งฟอสฟอรัสลงไป
ค่ะ
คุณก็ไปเพิ่มโอกาสทำให้เกิดสาหร่ายเจริญเติบโตขึ้นหลังจากที่น้ำมันหายท่วม
อืม
อืม อาจจะทำให้แบบมีผลกระทบเกิด eutrophication ขึ้น
เกิดปัญหาเรื่องของที่สาหร่ายจะเกิดขึ้นเยอะแยะขึ้นตามขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาตอบตัวเองนะเกี่ยวกับเรื่องความรู้กับความเชื่อ เราอย่าเอาความเชื่อเป็นการนำหน้าของความรู้ โดยเฉพาะคนอย่างพวกคุณกับพวกผม
ค่ะ
เพราะเราคนที่ควรจะเป็นคนที่จะพอจะรู้อะไรบ้าง อยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะกลับมาเรื่องของตัว อี เอ็ม พูดในแง่ของไม่ใช่ชื่อเฉพาะนะ ไม่ใช่ชื่อบริษัทนี้นะ อี เอ็ม ของผมคือว่า Effective Microorganism ซึ่งเป็นจุลชีพที่ มีประสิทธิภาพอะ
ค่ะ
ที่พูดมาตอนต้น อี เอ็ม มันเป็นชื่อเฉพาะก็ได้ของยี่ห้อนี้ครับแต่ที่ชาวบ้านทำเนี่ยเป็น อี เอ็ม ทั่วๆไป ถามว่า อี เอ็ม เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชื่อเฉพาะหรือ อี เอ็ม ทั่วๆไปเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมมี ใส่ลงไปในดินแล้วดินดีขึ้นแน่นอนถ้าดินมันไม่ดีนะ ถ้าดินดีอยู่แล้วใส่ไปก็ได้แต่ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นหรอกเพราะจุลินทรีย์มันมีอยู่แล้วในดินและจุลินทรีย์มันสุขภาพดีด้วย
ค่ะ
จุลินทรีย์พระเอกเต็มไปหมดแล้ว พอเติมลงไปในจุลกรณีที่ว่าในดินมันไม่ดีโอเคอันนั้นผมผมคิดว่าใช้ได้นะ ที่บ้านมีสวนสมมุติตัดใบไม้กิ่งไม้มากองไว้รอมันเน่าเนี่ยมันใช้เวลาเยอะเอา อี เอ็ม นี้ไปโรย ทำให้ย่อยเร็วขึ้นเพราะ มันมีตัว กรดแลคติกอยู่ กรดแลคติกนี่มันย่อยง่าย ตอนมันย่อยง่ายเนี่ยมันจะไปย่อยไอ้ตัวใบไม้บนไม้ด้วยทำให้ใบไม้มันย่อยเร็วขึ้น เพิ่มแบคทีเรียไปมันต้องย่อยเร็วขึ้นอันนี้เป็นเหตุผลธรรมชาติเหตุผลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเห็นด้วย แต่พอไอ้บอกว่ามันแก้ปัญหาตรงไปแต่แล้วบ่อน้ำเสียมันดีขึ้นลงไปแล้วกินไปแล้วไม่เป็นมะเร็ง กินไปแล้วไม่เป็นไข้หวัดใหญ่เช็ดกระจกแล้วกระจกใสไปตลอดปีใส่ลงไปในซีเมนต์แล้วคอนกรีตแข็งโป๊กโอ้อย่างนี้ผมไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว
อันนั้นคือมายาคติที่เขาเชื่อกันใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นมายาคติที่ คนอื่นเชื่อยังไม่เท่าไหร่เจ้าของสูตรเป็นคนพูดเอง
อืม
อืม
ค่ะ
ผมว่าเราพอแค่นี้มั้ง
ค่ะ
ค่ะ
แค่นี้ผมก็คงจะโดนถล่มน่าดูแล้ว
อยากให้อาจารย์ฝากสั้นๆสักนิดนึงสำหรับคนที่แบบกำลังสนใจประเด็นนี้อยู่อะค่ะเรื่อง
ค่ะ
อี เอ็ม Bond เนี่ยค่ะ
สำหรับคนที่สนใจ อี เอ็ม Ball นะแล้วฟังรายการนี้อยู่นะ ผมว่าคงมีทั้งสองส่วนคนที่เป็น คนที่มีพอจะมีความรู้บ้าง ฟังดูแล้วคงจับประเด็นได้ไม่ยากนัก กับคนที่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มีไม่มากนัก
ค่ะ
ก็คงไม่เชื่อผม เพราะเป็นเรื่องความเชื่อ
ค่ะ
ขออย่างนี้ ขอกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่ง แล้วฟังช้าๆ ฟังอย่างมีสติฟังอย่างใจเปิดแล้วดูที่ว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมันใช่หรือไม่ใช่
ค่ะ
ถ้าคิดว่าไม่ใช่ไม่ต้องเชื่อผม ถ้าคิดว่าใช่ ก็ลองดูที่ว่าตัวเองจะทำยังไงต่อไปกับชีวิตของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ